ว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนไทยเนี่ยอาจจะมีช่องทางหลายช่องทางที่จะลงทุนต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นลงทุนตรงเลย หรือว่า ETF หรือว่ากองทุนรวม กองทุน Invesco Global Equity Income ของเราเนี่ยเคล็ดลับเนี่ยก็คือในการเลือกหุ้น ซึ่งกลยุทธ์ก็คล้ายๆกับคุณ Warren Buffett ก็คือซื้อหุ้นตอนราคามันต่ำและขายเนี่ยตอนเราคิดว่ามูลค่าของหุ้นเนี่ยราคามันสูงเกินไปละ มันเป็นกลยุทธ์ที่พูดง่ายนะครับ แต่ว่าตอนทำจริงๆเนี่ยปีต่อปีเนี่ยทำยากมาก เราจะชอบบริษัทที่เป็นผู้นำในอุตสาหกรรมของเขาเอง และชอบบริษัทที่มีกระแสเงินสดที่ดีที่สามารถที่จะต่อต้านวิกฤตอะไรได้ พูดง่ายๆก็คือเราชอบบริษัทที่มีคุณภาพ เราจะเลือก 40-50 ตัวเข้าไปในกองทุนอันนี้ เพื่อที่จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าดัชนีของเราและคู่แข่งของเราด้วยเราคิดว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่จะลงทุนในกองทุน Invesco Global Equity Income หลายคนอาจจะกังวลนะครับว่าตอนนี้เนี่ยเป็นโอกาสที่ดีหรือเปล่าที่จะลงทุนต่างประเทศ เพราะว่าราคามันอาจจะสูง หรือว่าอาจจะมีวิกฤตอะไรที่เกิดขึ้นทุกวัน ถ้าเราย้อนกลับไป 2025 ไม่ว่าจะเป็นสงครามน้ำท่วม หรือว่า tariff จากคุณทรัมป์เนี่ยเราก็เห็นดัชนีของแต่ละประเทศเนี่ยก็ยังขึ้นอยู่ เราคิดว่า 2026 เนี่ยก็จะคล้ายๆกับ 2025 จุดสำคัญนี่มี 2 จุดครับ จุดแรกเนี่ยก็คือเราก็คิดว่านโยบายของแต่ละประเทศ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่น หรือว่าประเทศที่ยุโรปเนี่ยก็มีนโยบายที่จะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจของเขาเอง จุดที่2เนี่ยก็คือเรื่องเฟดของสหรัฐอเมริกาก็ยังมีกระสุนอยู่ที่จะสามารถที่จะตัดดอกเบี้ยนะที่จะช่วยตลาดของเขาเองด้วย เราถึงคิดว่า 2 จุดนี้เป็นจุดสำคัญที่สามารถที่จะให้หุ้นทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะไปต่อได้เราคิดว่ากองทุน Invesco Global Equity Income เนี่ยเหมาะสมแล้วก็สมควรที่จะเป็นสัดส่วนใหญ่ Core Port นะครับของ portfolio ของแต่ละลูกค้า ปัญหาตอนนี้เนี่ยของลูกค้าที่ลงทุนต่างประเทศเนี่ยก็คือตอนนี้สัดส่วนของสหรัฐอเมริกา หรือว่าอุตสาหกรรม tech เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น เพราะว่ามูลค่าของแต่ละหุ้นเนี่ยก็เยอะขึ้น เราคิดว่ากอง Invesco Global Equity Income สามารถจะช่วยผู้ลงทุน 2 จุดครับ จุดแรกเนี่ยก็คือสามารถที่จะกระจายความเสี่ยงออกจากอเมริกา จุดที่2เนี่ยก็คือกองของเราเนี่ย global จริงๆ เราสามารถที่จะลงทุนหลายภูมิภาคหลายอุตสาหกรรม ที่จะช่วยหาผลตอบแทนที่ดีที่สุดสำหรับผู้ลงทุน